เช้านี้ที่ฟาร์มช้างภัทระ น้องกันยาตื่นมาทำกิจวัตร วัดอุณหภูมิน้องกันยาได้ สามสิบหกจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ไม่มีไข้แล้ว สดชื่นขึ้น เริ่มทำกิจกรรมต่างๆได้ ออกไปเรียนรู้ธรรมชาติ กลับเข้าคอกกินน้ำอาบน้ำในสระ เห็นว่าหนูเริ่มดีขึ้นก็หายห่วงไปบ้าง ก็ขอให้หนูกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมไวๆนะจ๊ะกันยาน้อย รวมส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่พี่ควานและฟาร์มช้างภัทระในการดูแลน้องกันยากันนะคะ ขอขอบคุณรายงานและคลิปจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวด้วยค่ะ
เทไปดูเนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะทำไม ครับป้านั่นไปเล่นน้ำนะครับเจ๊ตัวแล้วนะ ครับป้าเสร็จแล้ว พอละ กระเป๋าออกมา มันจะถูอยู่นะ รี มันเดินในป่าแล้วไม่เห็นมันขี้สักขาเลยเนาะ เราไม่เห็น
แต่ว่า ไม่ใช่ ที่ไหน แต่ว่า ไม่ใช่ที่ไหน ที่ไหน <laughs> 我这房间，这边在这个地方，我在这个，这号这个。
ตัวตัววะ